โมชเปอร์สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับสาวกะเหรี่ยงค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่นายนะคะ พาไปที่โรงเรือนโรงปลูกผัก
ใช่ค่ะ เป็นผักออร์แกนิกนะคะ ที่ทางโฮมสเตย์ปลูกเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็ลูกค้าสั่งก็ตัดใหม่ๆเลย
ใช่ค่ะ ตัดสดๆเลยค่ะ
ตอนนี้สั่งไหมคะ
สั่งค่ะ ตอนนี้มีสั่งมาค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีผักอะไรบ้างเนาะพี่นายเนาะ ไปเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ โรงผักออร์แกนิกนะคะ ปลูกเอง เก็บเอง ขายเอง เป็นของทางโฮมสเตย์ Pa Do Homestay นั่นเองเนาะ มาเลย อู้
ปลูกปีนี้เป็นปีแรกค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกเนาะ ไม่ได้ใส่แบบพ่นยาอะไรเลย
ไม่ได้พ่นยาค่ะ ใส่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
ใช่ค่ะ ถ้าปลูกข้างนอกจะเป็นแมลงค่ะ จะมีแมลงมากัดกินค่ะ ปลูกในโรงเรือนกางมุ้งให้แบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะดูแลง่ายหน่อยค่ะ ถ้าอยู่ในโรงเรือน
อันนี้ก็เป็นผักออร์แกนิกที่เรากินกันเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนกินหมูกระทะแล้วก็พี่เขามาเก็บให้แบบสดๆแบบนี้เลย มันก็จะแบบกรอบใหม่ อร่อยมาก กินกับหมูกระทะเมื่อคืนนี้อร่อยมาก แล้วก็เป็นผักปลอดสารพิษด้วยนะคะ รับรองว่ามาที่บ้านหนองเขียวเนี่ย อะไรก็ดีไปหมด อากาศก็ดี ผู้คนก็น่ารักนะคะ ผักก็ปลอดสารพิษเห็นไหม
อันนี้ก็ลงใหม่